มาแล้วกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบเด้อเนาะมาพ้อกับหวานใจอีกรอบเนาะมื้อนี้เนาะก็มี ทั้งฮานอยแล้วก็หุ้นแล้วก็หวยลาวเนาะพี่น้องเนาะมาพบกับหวานใจอีกรอบเนาะเป็นรอบที่สามแล้วเด้อ กับแนวทางหวยลาวเด้อมื้อนี้เด้อ ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอภาวนาให้เข้าสามตัวเด้อหวยลาวมื้อนี้ก็ ภาวนาในใจไว้เนาะหวานใจก็สิภาวนาไว้ในใจเด้อเนาะก็ ก่อนสิมาให้แนวทางหวยลาวเนาะเมื่อกี้กะ กะเฮากะเฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยไปแล้วเนาะ ฮานอยรอบเมื่อกี้กะปังแฮงเนาะพี่น้องเนาะ หวานใจกะหากะอาบน้ำแล้ว ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาเปิดช่องของหวานใจครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ หวานใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะแล้วก็ เข้ามาเอาโชคเอาลาภกับหวานใจได้เลยเด้อกับ บ่ว่าสิเป็นแนวทางของหุ้นหรือว่าฮานอยหรือว่าหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชครับลาภขอให้เฮงปังๆเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะ ท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกก็ ก็ขอให้เฮงปังๆขอให้รับโชครับลาภออกไปเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางฮานอยเมื่อกี้กะหวาดใจกะลุ้นช่วยพี่ช่วยน้องเนาะ <laughs> กะ มื้อนี้มีเฉพาะกิจเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้มีเฉพาะกิจเนาะเฉพาะกิจเข้าอัน สองศูนย์บ่เนาะห้าสามกับสองศูนย์แล้วก็ ฮานอยกาซาดก็เข้าไปแล้วเนาะก็ เข้าแต่ตัวเจาะเนาะพี่น้องเนาะท่านไหนที่เข้ามาติดตามช่อง ของหวานใจเนาะคลิปหวยเนาะก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อเนาะ ก็เฮาก็ได้ค่ากับข้าวกันรอบเย็นแล้วเฮาก็มาเอากันเอาไว้โต้ทุนมื้ออื่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอให้เนาะขอให้เฮงปังๆเด้อขอให้เตกทั้งสามหน่อยอัน <laughs> สามสาม สั่งทั้งสามสี่หน่อยไปเลยมื้อนี้เนาะ <laughs> อันนี้ยังยังยังคิดไปหาฮานอย <laughs> มื้อนี้หวยลาวก็เช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ หวยลาวมื้อนี้ก็ขอให้เตกสามตัวเนาะ ก็เมื่อกี้ก็หวานใจก็ก็เอฟไปอัน <laughs> ไป เอฟเอฟไปขอพร <laughs> ขอพรให้พี่น้องได้โชคลาภเนาะ หวานใจก็แอบไปขอพรให้พี่น้องได้โชคลาภนำมันแน่ มื้อนี้อัน มาเบิ่งแนวทางหวยลาวแต่ว่ามื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็บ่บ่ทันได้ไลฟ์สดอันหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อาจสิคาเวียกบ่ว่าหวานใจก็ เพิ่นก็คาเวียกหั้นแหละแต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็หวานใจก็ สิ ไปเอาแนวทางเพิ่นมาให้ในไลน์กลุ่มอันมาให้ ทางคลิปหวยของหวานใจเลยเนาะหวยลาวมื้อนี้เด้อของอาจารย์หวานใจสิให้ของอาจารย์แน่แล้วก็ให้ อันของหวานใจแน่เนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็เอาทั้งแนวทางของอาจารย์แล้วก็แนวทางของหวานใจได้เลยเนาะบางท่านอาจสิบ่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มแม่นบ่อาจสิอยู่แบบว่าอยู่ข้างนอกเนาะก็บ่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มก็ เข้ามาชมคลิปของหวานใจแล้วก็เอาแนวทางของน้องแล้วก็ของอาจารย์ไปนำกันได้เลยเนาะ มื้อนี้หวานใจก็ได้ หาแนวทางดีๆหาโชคหาลาภมาให้พี่ให้น้อง ส่วนหลักร้อยมื้อนี้หวานใจนะสิให้หนึ่งกับศูนย์เด้อหลักร้อยนะ หวานใจให้หนึ่งกับศูนย์หลักร้อยเด้อ ให้ศูนย์กับหนึ่งเนาะ <laughs> มื้อนี้หวานใจให้ศูนย์กับหนึ่งเด้อหลักร้อยนะท่านใดที่เข้ามาแล้วแบบว่ามักในแนวทางสามตัวก็ลองเอาไปพิจารณากันได้เด้อพี่น้องเด้อหวานใจก็เฮ็ดได้ แต่อันหลักร้อยหวานใจให้ศูนย์กับหนึ่งเนาะ ส่วนอันตัววิ่งหวานใจกะสิให้ ให้สองกับหกเนาะ แม่นบ่สอง สาม เจ็ด เจ็ด อืม แป๊บหนึ่งเด้อหวานใจสิขอแบบว่าทวนให้อีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ท่านที่ มักในแนวทางแบบนี้เนาะเราก็สามารถแชร์ให้หมู่เพื่อนได้เนาะ ก็บางเทื่อก็อาจสิ อาจสิเฮงๆปังๆนำกันอันนี้เขาก็สิได้บุญไปนำกันเนาะที่ว่าเราได้แชร์โชคลาภให้กับพี่น้องหรือว่าหมู่เพื่อนเนาะเราก็ สามารถแชร์ให้ได้เนาะ เดี๋ยวหวานใจอัน สิให้ตัวเลขแล้วเด้อเนาะ แนวทางหวยลาวมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดสองกับหกเนาะพี่น้องเนาะหวานใจให้วิ่งรูดสองกับหกเด้อมื้อนี้หวานใจก็เฮ็ดได้สองกับหกเนาะ ก็มี สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด แล้วก็สองแปดเด้อสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด แล้วก็สองแปดเนาะ วิ่งลูดหกเจาะหกก็มี หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด แล้วก็หกแปดเนาะพี่น้องเนาะ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด แล้วก็หกแปดเด้อหวานใจให้วิ่งลูดสองกับหกเนาะ ก็เจาะให้บางตัวเลขให้เนาะท่านไหนที่มีทุนน้อยนึงเขาก็สามารถเอาไปวิ่งลูดได้เนาะท่านใดที่ว่าบ่มีทุนเขาก็ เจาะเอาบางตัวเลขที่หวานใจได้เจาะให้เนาะอันนี้คือว่าแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคชะตาของเฮาเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อหวานใจก็สิเฮ็ดได้แบบนี้ แต่ว่า ก็พี่น้องอาจอาจสิมีทุนน้อยแน่แล้วก็เนาะไปเจาะให้ก็เจาะก็บางท่านก็อาจสิเจาะเอาบางตัวเลขที่หวานใจได้ให้เนาะอาจสิบ่ได้เอาไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเฮาเนาะเฮาก็ว่าบ่ได้ก็ เฮาก็ให้ไปแล้ว อันนี้เฮาก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้หลักร้อยหวานใจก็ให้ศูนย์กับหนึ่งเนาะแต่แต่ต่อต่อไปเฮาสิมาเอาแนวทางของอาจารย์ให้เด้อหวานใจสิเอาแนวทางของอาจารย์ให้เนาะ หวยลาวมื้อนี้หวานใจ อัน <laughs> สิไปเว้าของหวานใจอีก <laughs> หวยลาวมื้อนี้อาจารย์เพิ่นให้วิ่งห้ากับเก้าเนาะมื้อนี้หวยลาวเด้ออาจารย์เพิ่นให้ห้ากับเก้าก็มี ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าเด้อห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้า วิ่งลูดเก้าโจกเก้าก็มีเก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดเนาะ อาจารย์เพิ่นให้ห้ากับเก้าเด้อหวยลาวมื้อนี้พี่น้องเด้อกะ เวลาฟังแล้วค่ะก็ต้องแบบอันอันจำแนกให้ได้เนาะว่าตัวใดของหวานใจแล้วก็ตัวใดของอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะบางท่านอาจสิสับสนเนาะ เพราะว่าอันนี้คือหวานใจก็สิให้แนวทางของหวานใจก่อนแล้วหวานใจก็จึงสิเอาแนวทางของอาจารย์ให้นำหลังเนาะท่านใดที่มักแนวทางของไผก็สามารถไปพิจารณาได้เด้อเนาะท่านใดที่มาชมคลิปของหวานใจครั้งแรกก็ ก็อาจสิบ่ฮู้บ่อนซื้อบ่อนจิ้มเนาะ กับ อันอันนั้นก็บ่ บ่ฮู้บ่อนที่จะจิ้มตัวเลขหวานใจก็ขอแนะนำให้เข้าไปตรงเนาะตรงที่หวานใจได้ปักหมุดให้เนาะตรงใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปแล้วก็ เข้าไป อันนี้ก็คือ หวานใจก็ได้หาบ้านดีๆให้ก็คือว่าร้านทรัพย์ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปแล้วจะบ่ทำให้ผิดหวังเนาะก็จะมีความร่ำ <laughs> ความร่ำรวยออกมาเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปแล้วก็ท่านใดที่เป็นลูกค้าใหม่บ่ทันได้ เคยเข้าไปอุดหนุนร้านเพิ่นเนาะก็สามารถแบบว่า เข้าไปเอาเครดิตอัน พิเศษจากเพิ่นได้เลยเนาะก็ แต่ต้องบอกว่ามาจากช่องของหวานใจเท่านั้นเด้อถึงจะได้เครดิตพิเศษก็คือว่าซื้อครบหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ห้าสิบบาทเครดิตพิเศษไปเลยเด้อกับฝากไว้ในเด้อเนาะ ฝากบ้านฝากร้านทรัพย์ร่ำรวยไว้กับพี่น้องแน่เด้ อกะ หวานใจก็ได้หาแนวทางเฮ็ดแนวทางดีๆออกมาให้เนาะแล้วก็ หาบ้านหาร้านที่ดีแล้วก็ โอนไวจ่ายจริงเนาะรับประกันความปลอดภัยเนาะหวานใจก็ได้หามาให้แล้วก็ ให้โชคให้ลาภพี่น้องก็คือว่าคืออาจารย์กับหวานใจกันเนาะ ก็จะพยายามเฮ็ดให้ออกมาดีเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อก็แนวทางอาจก็อาจสิมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะก็ให้กำลังใจกันไปในเด้อเนาะ ก็ฝากแน่ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องหวานใจนำเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดมื้อนี้ก็ขอให้เข้า ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ขอให้แตกสามตัวตรงให้กับพี่กับน้องเลยเนาะ ก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านจงโชคดีกับแนวทางหวยลาวมื้อนี้เด้อหวานใจให้ ศูนย์กับหนึ่งเด้อหลักร้อยเนาะแต่ท่านไหนที่ เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆกับหวยลาวเด้อ